ค่ะโรคพิษสุนัขบ้านะคะก็เป็นโรคติดเชื้อไวรัสก็เรียกว่าไวรัสพิษสุนัขบ้านั่นแหละนะคะอันนี้เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนนะคะสัตว์ที่เป็นพิษสุนัขบ้าได้เนี่ยไม่ได้มีแต่เฉพาะสุนัขนะคะเกิดขึ้นได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะอย่างเช่นแมวได้สุนัขได้วัวลิงนะคะแล้วก็พวกสัตว์ฟันแทะอย่างเช่นหนูกระต่ายได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใคร เลี้ยงสัตว์เหล่านี้ไว้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะโรคนี้มีความรุนแรงสูงมากถ้าใครติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยโอกาสจะเสียชีวิตก็สูงถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ค่ะตอนนี้สถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้านะคะในประเทศไทยเราเนี่ย ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเราเจอทั้งสิ้น สาม รายอันนี้เสียชีวิตทั้งหมด สอง รายอยู่ในเขตสุขภาพที่ หก ของเราหรือภาคตะวันออก แปด จังหวัดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเพิ่งมีเพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนเนี่ยนะคะเราพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งรายที่จังหวัดชลบุรีนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยในภาคตะวันออกของเราก็ยังพบ โรคพิษสุนัขบ้าเนี้ย ในสัตว์นะคะเจอมาต่อเนื่องอยู่เหมือนกันตรงนี้ก็เจอเยอะนะคะ ตรงนี้ถ้าถามว่าจังหวัดที่เจอมากที่สุดในเขตเราใน เป็นโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์นะคะก็คือจังหวัดชลบุรีนะคะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ ผู้ป่วยเสียชีวิตนะคะก็คือว่าเมื่อถูกสุนัขหรือแมวหรือสัตว์ต่างๆที่ว่าไปนะคะกัดข่วนหรือเลียเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีการรับการรักษาที่ถูกต้องไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะคะตรงนี้ก็จะทำให้มีโอกาสเสียชีวิตนะคะผู้ป่วย ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะครึ่งหนึ่งพบว่าเป็นสุนัขของตัวเองอะ ถูกสุนัขตัวเองกัดนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปรับการฉีดวัคซีนอันนี้ก็ทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ ขอเล่าอาการในสัตว์ก่อนนะคะเพราะว่าจะเราจะสังเกตได้ง่ายก่อนเลยนะคะอาการในสัตว์เนี่ยก็จะ มีทั้งประเภทดุร้ายนะคะกับประเภทเสื่องซึมประเภทดุร้ายเนี่ยก็จะเป็นประเภท สุนัขหรือแมวเราเนี่ยนะคะเกรี้ยวกราดไล่กัดคนไปทั่วนะคะ ยิ่งถ้าเป็นสัตว์ที่ล่ามไว้เนี่ยเขาจะกัดโซ่กัดเชือกอะไรพวกนี้บางทีกัดจนเลือดออกปากเต็มไปหมดนะคะก็จะไม่หยุดนะคะจากนั้นเขาจะค่อยๆเพลียเพลียซึมลงนะคะแล้วก็เดินโซเซเป็นอัมพาตแล้วก็เสียชีวิตตายนะคะทีนี้ถ้าประเภท เสื่องซึมกลุ่มอาการประเภทเสื่องซึม สุนัขและแมวเหล่านี้ตรงนี้อาจจะสังเกตอาการยากหน่อยนะคะเขาก็จะออกซึมๆมาแหละแล้วก็มีปากอ้าตลอดเวลาไม่หุบนะคะ ลิ้นที่แลบออกมาเนี่ยจะมีสีแดงคล้ำนะคะห้อยออกมานอกปากหรือว่าอาจจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นไปกินของแปลกๆเนาะกินหินดินทรายใบไม้หรือว่าปัสสาวะตัวเองด้วยนะคะอันนี้เป็นกลุ่มอาการของในสัตว์ซึ่งเราจะสังเกตได้ง่ายนะคะ ในส่วนของคนนะคะหลังจากที่ถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วนเลียเนี่ยนะคะจะแสดงอาการคือระยะ ที่แสดงอาการเนี่ยก็สี่วันถึงหนึ่งปีเพราะฉะนั้นคือมันมันระยะมันสั้นมากหรือไปจนถึงยาวเป็นปีก็เป็นได้นะคะถูกกัดเมื่อปีที่แล้วเพิ่งมาแสดงอาการปีนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะอาการที่ เราเราท่านท่านรู้จักกันดีเราจะได้ยินว่าบางคนเรียกโรคนี้อีกชื่อหนึ่งว่าโรคกลัวน้ำนะคะทำไมถึงเรียกว่าโรคกลัวน้ำเพราะว่ากล้ามเนื้อในการกลืนของผู้ป่วยเนี่ยเขาจะมีการเกร็งเวลาที่เขาเจอเจอของเหลวหรือน้ำอะไรพวกนี้พอกลืนเข้าไปปุ๊บจะเจ็บมากนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะบ้วนอย่างเช่นบ้วนน้ำลายเนี่ยหรือบ้วนน้ำเนี่ยบ้วนต่อออกตลอดเวลาจะสังเกตว่าใครที่บ้วนน้ำลายบ่อยๆนะคะเอ่อกลัวน้ำกลัวลมเพราะพวกนี้กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยจะเกร็งตัวนะเวลาโดนโดนการสัมผัสหรือสิ่งเร้าปั๊บเนี่ยกล้ามเนื้อเกร็งจะเจ็บมากจริงนะคะ ถ้าถูกกัดเนี่ยเขาจะมีอาการคันมากหรือว่าปวดแสบปวดร้อนบริเวณแผลที่ถูกกัดหรือข่วนหรือเลียเนี่ยนะคะ บางทีจากนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มมีอาการมากขึ้นนะคะหายใจลำบากกล้ามเนื้อ การหายใจเป็นอัมพาตนะคะ แล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะโวยวายต่างๆนานาแล้วก็มีอัมพาตนะคะเสียชีวิตในที่สุดก็โดยประมาณประมาณ ห้าถึงสิบสาม วันก็ผู้ป่วยจะเสียชีวิตนะคะ ค่ะถ้าเรามีสัตว์อยู่ในความดูแลของเรานะคะเป็น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะสุนัขแมว วัวควายลิงอะไรต่างๆนะคะหรือแม้แต่เลี้ยงหนูนะเลี้ยงกระต่ายนะก็มีนะคะตรงเนี้ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้เลยนะคะก็ขอให้นำสัตว์เลี้ยงนะคะอย่างเช่นสุนัขและแมวเนี่ยนะไปรับการฉีดวัคซีนนะคะครั้งแรกเนี่ยก็ฉีดตอนที่สัตว์เลี้ยงเขามีอายุประมาณ สองถึงสี่ เดือนนะคะจากนั้นก็จะเป็นฉีดซ้ำตามกำหนดทุกปีซึ่งตรงนี้ คุณหมอสัตวแพทย์ที่เขาฉีดเขาก็จะมีนัดนัดให้ฉีดวัคซีนนะคะ ประเด็นที่สองคือไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงออกไปนอกบ้านตามลำพังโดยไม่ใช้สายจูงนะคะเขาอาจจะไปไปเล่นหรือไปกัดแล้วก็ไปเจอสุนัขที่ติดเชื้อสุนัขบ้าเข้ามาพอเล่นหรือกัดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสติดเชื้อเข้ามาได้นะคะส่วนที่สามหากเราเจอสุนัขหรือแมวหรือสัตว์เนี่ยนะคะเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุหรือมีอาการอย่างที่ที่ว่าว่ามีอาการคลุ้มคลั่งดุร้ายหรือว่าเสื่องซึมเป็นอัมพาตผิดปกตินะคะให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะคะ ถ้าเราเดินไปตามท้องถนนเจอสุนัขหรือแมวจรจัดเนี่ยเราก็สามารถแจ้งทางท้องถิ่นนะคะอบต.หรือเทศบาลใกล้บ้านเพื่อให้มาจัดการดูแลได้ค่ะ ก็มีคาถานะคะเราเรียกว่าท่องคาถาห้ายอนะคะห้ายอยักษ์นะคะยอยักษ์แรกก็คือ อย่าแหย่นะคะอย่าแหย่ให้สุนัขโมโหโกรธนะคะ อย่าเหยียบอย่าเหยียบคืออย่าไปเหยียบตัวเขาแหละหางอะไรต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังบางทีเขาตกใจเขาก็หันมากัดเพราะบางทีเขาไม่ทันรู้ว่า เป็นเป็นเจ้าของเขาเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าแยกสุนัขหรือแมวกำลังกัดกันโอ้โหเราหวังดีนะคะไปแยกเอาเข้าไปช่วงชุลมุนก็มีโอกาสที่จะ ถูกกัดได้นะคะอันนั้นแนะนำให้ใช้น้ำสาดเข้าไปจะดีกว่านะคะอย่าหยิบสุนัขหรือแมวเรากำลังกินข้าวอยู่เราก็แบบหวังดีอยากจะไปเติมให้นู่นนี่นั่นไปหยิบออกมานะคะเขาคิดว่าจะไปแย่งอาหารเขาไอ้อย่างเงี้ยก็จะกัดได้เราได้เหมือนกันหรือยอที่ห้าคืออย่ายุ่งอย่าไปยุ่งกับสุนัขหรือสัตว์แปลกหน้าหรือนอกบ้านที่ไม่มีเจ้าของนะคะอ่ะห้ายออย่าแย่ อย่าเหยียบอย่าแยกอย่าหยิบอย่ายุ่งค่ะ ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะหลีกเลี่ยงการถูกสุนัขหรือแมวกัดแล้วนะด้วยคาถาห้ายอนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือเอาถ้าถูกกัดไปแล้วล่ะนะถูกข่วนไปแล้วล่ะทำยังไงนะคะ เราก็มีคาถาเช่นกันนะคะคือให้รีบล้างแผล ใส่ยากักหมาหาหมอนะคะเอ่อตรงนี้ก็คือพอถูกกัดปุ๊บขอให้เราเอามีบาดแผลเสร็จอย่าไปบีบเค้นแผลนะคะให้ใช้น้ำกับน้ำสบู่เนี่ยนะ ล้างล้างนานๆเลยค่ะสิบห้านาทีล้างไปให้ถึงก้นแผลเลยนะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ ใส่ยาฆ่าเชื้อนะเป็นแอลกอฮอล์ ยาโพวิดีนหรือว่าทิงเจอร์ไอโอดีนอันนี้จะแสบหน่อยนะคะเช็ดแผลไปรอบๆแผลนะคะ กักกักหมากักหมาอันนี้คือให้เรากักสุนัขหรือแมวไว้ดูอาการนะคะอย่างน้อยสิบวันประมาณ สิบถึงสิบห้า วันดูว่าเขามีอาการป่วยผิดปกติไหมหรือตายนะคะถ้าตายผิดปกติอันนี้หรือมีอาการป่วยที่ว่าก็ให้แจ้งปศุสัตว์นะคะหาหมอหาหมอนี่คือตัวเรานะเราหลังจากที่เราใส่ยาเรียบร้อยแล้วก็ไปพบแพทย์นะคะเพื่อรับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าในคนนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยให้เราปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้านะคะโดยรวมแล้วก็ป้องกันไม่ให้ถูกกัดด้วยคาถาห้ายอนะคะแล้วก็ถ้าถูกกัดแล้วก็ รีบล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอรับวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าให้ครบค่ะ